กับดักของการฝึกกีตาร์ด้วยตัวเอง เล่นกีตาร์ด้วยตัวเองเหมือนพายเรือในมหาสมุทรที่ไม่มี GPS วนไปวนมาอยู่นั่นแหละไม่ถึงจุดหมายสักที ถึงแม้จะมีคนไปถึงก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่น้อยมาก เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาดังต่อไปนี้ลำดับเนื้อหาการฝึกไม่ถูกต้อง กระโดดไปมาไม่เป็นระบบทำให้ไม่เกิดความจำที่ดี เช็คตัวเองไม่เป็นว่าถูกหรือผิด ออกแรงถูกหรือเปล่า กดผิดหรือเปล่า น้ำหนักการเล่นเป็นยังไง ขาดแรงบันดาลใจในการฝึก เพราะว่าฝึกด้วยตัวเองคนเดียว ไม่มีเพื่อนฝึก ไม่มีสังคม ไม่มีการพูดคุย ไม่มีแรงผลักดันจุดไฟให้แก่กันและกัน ขาดวินัยในการควบคุมตัวเอง เพราะว่าฝึกด้วยตัวเอง ไม่มีคนคอยชี้นำ ไม่มีอาจารย์สอน ไม่มีคนคอยติชม ไม่มีคนคอยด่าคอยผลักดัน ให้ตัวเองเนี่ยเกิดไฟอยู่ตลอดเวลา ขาดความเข้าใจในกายภาพ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาทักษะเลยทีเดียว จุดนี้ถ้าไม่เข้าใจก็จะติดขัดออกไปเรื่อยๆ ไม่สามารถพัฒนาได้สักที เหตุผลที่คุณควรลงเรียนคอร์สนี้ เนื้อหาแน่นมาก มีหลายเรื่อง แบ่งเป็นชุดๆ ให้เรียนได้อย่างง่ายดายลำดับเนื้อหาอย่างดีไม่กระโดดไปมา ปรับปรุงและเพิ่มเนื้อหาอยู่ตลอดเวลา มุมกล้องเทพมากๆ ไม่ว่ามือไหนก็เจาะลงไปให้เราเข้าใจได้ทั้ง motion ความรู้สึกกายภาพองศาการใช้งานที่ถูกต้อง ให้เห็นชนิดที่ว่าหาดูได้ยากในแบบที่สอนปกติทั่วไป มีภาพคอแสดงตำแหน่งการเล่นที่ชัดเจนอ้างอิงจากสเกลที่ใช้งานทำให้เราเข้าใจจากคอกีตาร์ได้มากกว่าการดู tab เนื้อหาเน้นที่ความเข้าใจอธิบายเน้นๆทำให้เราสามารถสร้างสรรค์หรือต่อยอดไปเรียนในเรื่องต่างๆที่ advance ได้มากยิ่งขึ้น มากกว่า 300 คลิปไม่ว่าจะเป็น Mindset ในการฝึก ทักษะและ motion Secret of Chromatic ในระดับโลก Timing Scale Speed Sweep Picking Legato Tapping Chord Arpeggio การแกะเพลงและการ improvise เพียบๆเลยครับ และไม่ใช่อธิบายเรื่องละนิดละหน่อยนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ยอธิบายเจาะกันจนเราสามารถที่จะสร้างเองได้เป็นเลยทีเดียว เมื่อก่อนน่ะถ้าต้องเรียนเนื้อหาเยอะขนาดนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เงินหลักหมื่น กว่าจะเรียนหมด แต่สมัยนี้มีแค่1,000เดียวก็สามารถเรียนได้ทั้งหมดแล้วครับ ได้รับความวางใจจากผู้เรียนกว่า 6,000 คนที่กำลังเรียนอยู่ในกลุ่มมาลองฟังคอมเมนต์ดูนะครับ เทคนิคที่อาจารย์สอนในกีตาร์เนี่ยมันคุ้มค่าสุดๆ เนื้อหาครบครันมากครับ Step by Step เนื้อหาครบถ้วน เรียนแบบชัดเจน ราคาดีจับต้องได้ ปรึกษาได้ ผมว่าได้วิธีที่ถูกต้องครับ เพราะว่าผมเคยเรียนจาก YouTube หาดูคลิปมากมายแต่ไม่พัฒนาเลย ไม่เข้าใจหลักการ ต่างจากเรียนที่คอร์สนี้ เรียนแล้วรู้สึกดีครับ สอนเข้าใจง่าย อธิบายได้ดี เรียนกับอาจารย์ปุ๋ย ชอบที่สุดคงเป็นเรื่องกายภาพ มันทำให้ผมได้มือขวาที่ไม่เกร็ง มือซ้ายที่ออกแรงได้ถูกวิธี คราวนี้จะ speed sweep ดีดข้ามสาย legato มันอิสระไปหมด เรื่องสเกลทฤษฎีต่างๆ pattern ต่างๆ มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปแกะเล่นโซโล่ มันสนุกครับ มองภาพออก เนื้อหาดี สอนเข้าใจดี เข้าใจง่าย เรียนลำดับได้ดี หาได้ง่าย โอ้ อาจารย์ใจดีมากครับ ตอบทุกคำถามเลย ลงทะเบียนครั้งเดียว เรียนได้ตลอดจนเป็น สงสัยถามได้ตลอด มีทักษะการเล่นตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับเทพๆไว้ให้ฝึกมากมาย นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ feedback สำหรับผู้เรียนนะครับ อย่าพลาด ถ้าคุณเป็นคนที่รักในการเล่นกีตาร์ให้คอร์สนี้เป็นหนึ่งในการพัฒนาของคุณนะครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับผม